สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับกำลังเดือดที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อตอนช่วงเย็นนะครับ F16 นะครับ ฝูงของเราฝูง F16 ของเราเนี่ยได้ บินนะครับเข้าไปปฏิบัติการ ถล่มนะครับ ฐานทัพของกัมพูชาเป็นรอบที่2แล้วก็ได้ผลตามเป้าหมาย หลังจากที่ได้บินขึ้นในช่วงตอนกลางวันแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง รอบนี้เป็นรอบที่2ครับ เพื่อตอบโต้การกระทำที่ นะครับหลายชาติรุมกันประณามจากกัมพูชาในการลอบนะครับ ยิงนะครับ ยิงระเบิดเข้ามาสู่ดินแดนไทย และพุ่งเป้าหมายไปสู่ บ้านเรือนประชาชน เขตชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลสถานศึกษานะครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผมขอประณามนะครับ เป็นการกระทำที่ต่ำช้านักนะครับ ซึ่งนานาอารยประเทศในการรบการทำสงครามเขาจะไม่ยิง ระเบิดนะครับ เข้ามาในพื้นที่เขตชุมชนขนาดนี้ รัศมีนะครับที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ พื้นที่อาวุธระยะยิงไกลเขาอยู่ประมาณที่ 36-40 กิโลเมตรนะครับ อาวุธที่กัมพูชาใช้ตอนนี้เนี่ยจะมีรัศมีทำการอยู่ประมาณนั้น สามารถยิงเข้ามาถึงอำเภอกันทรลักษ์ซึ่งเป็นอำเภอใหญ่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษได้ นะครับ แล้วกระสุนนะครับลูกระเบิดนะครับ ได้ตกมายังปั๊มน้ำมันปตท.ทางเข้ากันทรลักษ์นะครับ ระเบิดได้หล่นลงมากลางเซเว่นอีเลฟเว่นภายในปั๊มนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 7 ราย บาดเจ็บอีก 14 รายนะครับ ในบรรดาผู้เสียชีวิตก็มีเด็กอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น ที่น่าเศร้าใจอย่างมากนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น อำเภอกันทรลักษ์ไม่ใช่อำเภอเล็กๆครับเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษ และตอนนี้บริเวณพื้นที่กันทรลักษ์เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเสียแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ากัมพูชาจะทำถึงขนาดนี้ นะครับ มันไม่ใช่การรบตามรูปแบบและนะครับ ผิดสัญญาออตตาวาด้วยนะครับ คือสัญญาออตตาวาเนี่ยเขาจะกล่าวถึงการไม่ใช้ระเบิดสังหารบุคคลในการวางนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้ามโจมตีนะครับชุมชน นะครับ ราษฎร ห้ามโจมตีโรงพยาบาล ห้ามโจมตีสถานศึกษา กัมพูชาเนี่ยตั้งใจจะละเมิดทั้งหมดครับ เพื่อจะเป็นการยั่วยุเพื่ออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เพื่อที่จะให้กองทัพไทยเนี่ยโจมตีพิกัด นะครับ ปืนใหญ่ของเขา ซึ่งเขาไปตั้งพิกัดปืนใหญ่อยู่ในชุมชนครับ เพื่อจะให้เกิดความเสียหายได้รับบาดเจ็บล้มตายของประชากรของประชาชนของกัมพูชา ซึ่งถ้าเป็นมุมมองนี้ผู้นำเขาไม่เห็นคุณค่าของชีวิตของประชาชนเขาเลย และเขายังมาลากประชาชนไทยของเราเนี่ยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่รวมทั้งเด็กของเราด้วยลูกหลานเราด้วยเนี่ย ให้มาเสียชีวิตนะครับ มาเสียเลือดเสียเนื้อเพราะเหตุการณ์นี้นะครับ ดังนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ผมขอประณาม ในความชั่วช้าต่ำช้าในวิธีคิด ทางด้านการเมืองนะครับ ทางด้านรัฐศาสตร์ที่นอกกรอบนอกรูปแบบ และไม่มีนานาอารยประเทศที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ ผิดสัญญาออตตาวาทุกข้อ และนะครับยังเอานะครับประชาชนของกัมพูชาเป็นโล่มนุษย์ เพื่อจะให้เกิดนะครับการเสียชีวิตเพื่อจะเอาการเสียชีวิตนั้นฟ้อง UN ตรงนี้ผมขอประณามนะครับ และตอนนี้นะครับขอส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้นะครับเราปฏิบัติการนะครับทางด้านกองทัพของเราปฏิบัติการอย่างเฉียบขาด ก็ดีครับใช้ F16 ใช้กิฟเพนเข้าไปเนี่ยไม่เสียกำลังพลครับรวดเร็วและได้ผล เราไม่ตอบโต้ลักษณะที่จะไปตอบโต้ตามแผนของกัมพูชาด้วยการยิงปืนใหญ่เขานะ ตอบโต้ไปยังฐานปฏิบัติการยิงปืนใหญ่ที่เข้าอยู่ในเขตชุมชนนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนกัมพูชา และประชาชนกัมพูชาที่ไม่รู้เรื่องจะมาล้มตายไปด้วยเราไม่ทำ และเขาจะเอาเหตุนี้แหละไปฟ้อง UN ไปฟ้องศาลโลก เราไม่ทำตามแผนแต่เราใช้ F16 เราไปถล่ม2รอบเลยครับลงฐานทัพกองทัพน้อยเขาเลยครับ ย่อยยับไปกับตาครับ ตรงจุดนี้แหละครับผมคิดว่านะตอนนี้เรายึดภูมะเขือได้แล้วนะ ทำลายกระเช้าทำลายนะครับทางขึ้นมาภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ และตอนนี้นะครับกองกำลังของเราเนี่ยลุกคืบเข้าไปใกล้เขาพระวิหารเต็มที นะครับอาจจะมีการเราอาจจะต้องนะครับไล่เขาลงหน้าผาไปข้างล่างนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราคือไล่ลงจากเขาพระวิหาร ซึ่งบริเวณเขาพระวิหารเนี่ยเมื่อปี 2546 นะครับ ผมเป็นคนขึ้นไปทำ ภูมิทัศน์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น freeform ไม่ว่าจะเป็นบันไดลงหน้าผา นะครับราวที่สวยที่ท่านเห็น นะครับบริเวณนั้นเนี่ยใช้การปรับภูมิทัศน์หมดไป100 ล้านกว่าบาท ผมนะครับเป็นคนขึ้นไปทำอยู่3 เดือนนะครับแถว ตำบลเสาธงชัยนะครับตรงบริเวณบ้านภูนสรอน ดังนั้นปั๊มน้ำมันนะที่ระเบิดลงวันนี้เนี่ยผมคุ้นเคยดีครับผมมันแวะกินกาแฟประจำผมเห็นภาพเห็นวิดีโอนะครับที่เด็กๆของเราเนี่ยโดนระเบิด มีคนบาดเจ็บนะครับในผมรู้สึกเศร้าสลดอย่างยิ่ง นะครับเศร้าสลดอย่างยิ่งถึง7รายนะครับที่เสียชีวิต จุดนี้นะครับผมขอประณามการกระทำนะครับอันชั่วช้าของกัมพูชานะ ประชาชนนะครับอาจจะโดนโปรปากันดาจนมองอะไรไม่เห็นแต่คนที่ชักใยนะครับผู้นำเขาเนี่ย การกระทำเยี่ยงนี้นะนานาอารยประเทศทั่วโลกเขาไม่ทำกันครับ วันนี้ต้องกราบนะครับขอสารภาพกับเพื่อนๆทุกคนเลยว่าทั้งวันเนี่ยผมซึมทั้งวัน นะครับเพราะลูกๆเราทั้งนั้นครับที่เสียชีวิตเด็กๆกำลังจะกลับบ้าน มาเข้าเซเว่นนะครับคุณแม่นอนกอดลูกเสียชีวิตอยู่ในเซเว่นนะ ผมเห็นภาพในเศร้าสลดนี้แล้วเนี่ย ผมจิตตกจริงๆครับวันเนี้ย ต้องสารภาพตามตรงนะเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับกับผู้ที่สูญเสียรวมทั้งที่อื่นด้วยนะครับ หลายๆจุดนะครับทั้งอำเภอน้ำยืนนะครับทั้ง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดนกันทั่วหน้านะครับแต่จุดที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็สูญเสียมากที่สุดคืออำเภอกันทรลักษ์และตอนนี้เหตุการณ์ในอำเภอกันทรลักษ์นะครับประชาชนชาวอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชากรเยอะเนี่ยต้องอพยพกันออกมาทั้งหมดครับ เพราะพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ตอนนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป นะครับเหตุการณ์ขนาดนี้รัฐบาลจะนิ่งดูดายไม่ได้นะครับ นี่คือประเทศไทยดินแดนที่เราอยู่กันอย่างสงบ ตอนนี้นะครับโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยโรงเรียนประจำจังหวัดศรีสะเกษ ได้นะครับนำนักเรียนนะครับ จำนวน100 กว่าคนเนี่ยที่อาสาสมัครมาบริจาคโลหิตขอเชิญท่านบริจาคโลหิตนะครับที่โรงพยาบาลนะครับจังหวัดศรีสะเกษและโรงพยาบาลบุรีรัมย์โดยด่วนช่วยกันนะครับ ใครอยู่ในพื้นที่เพราะว่าตอนนี้เรามีการสูญเสียทั้งพลเรือนและทหาร เราต้องการโลหิตนะครับ แล้วก็เราช่วยกันบริจาคน้ำดื่มบริจาคนะครับสิ่งของต่างๆนะครับสำหรับประชาชนตามแนวชายแดนรัศมี50 กิโลเมตรหลายหมื่นคนตอนนี้กำลังอพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่รัฐบาลกำลังจัดไว้ให้นะครับต้องการการสนับสนุนทางด้านน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งนะครับใครมีอะไรก็ช่วยดูแลมายังอีสานใต้นะครับพี่น้องเราทั้งนั้นเลยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยกับ นะครับผมไม่อยากจะพูดให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้เพราะช่องผมไม่ช่องการเมืองนะ ผมพูดครั้งนี้เพราะความเศร้าสลดใจอย่างสุดซึ้งเพราะ การสูญเสียชีวิตของเด็กเนี่ยมันสะเทือนใจผมมาก ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เรื่องรถที่ไฟไหม้นั่นแหละครับมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากๆเพราะว่าเด็กบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็รวมทั้งประชาชนไทยที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับใช้ชีวิตตามปกติไม่นึกว่าจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นนะครับ ในพื้นที่ที่ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ขึ้น นะครับยังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกันบริจาคโลหิตนะครับช่วยส่งกำลังใจ นะครับช่วยส่งกำลังใจก็ได้ครับถ้าท่านไม่สะดวกนะ ให้กำลังใจทหารหารเราตามแนวชายแดนให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่2และทหารทุกท่านนะครับ สำหรับนะครับการแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติ อาเซียนนะครับรุ่นU23 ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับ ทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ร่วมกับเสกสรรราตรีนะครับ ที่เป็นตัวแทนนักเตะนะครับในการที่จะลงสนามแข่งขันกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลา 20 นาฬิกานะครับเป็นนัดสำคัญนะครับเป็นนัด ตัดเชือกเพื่อจะชิงเข้าชิงชนะเลิศหรือรอบรองชนะเลิศนั่นเองครับ เมื่อแข่งขันมาถึง 90 นาทีแล้ว ถ้าเกิดยังไม่สามารถจะเอาชนะกันได้ก็จะมีการต่อเวลาและยิงจุดโทษครับ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับถ้ามองตามฟอร์มแล้วเนี่ยเราเป็นรองอินโดนีเซียชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องกำลังใจนะครับสนามเขาเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ยังเกี่ยวกับเรื่อง ความฟิตนะครับความกระตือรือร้นของนักเตะเนี่ย อินโดนีเซียตอนนี้รู้สึกจะมีสภาวะที่เหนือกว่าเรารวมทั้งฟอร์มที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าจะเหนือเราด้วย แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมยังเชื่อมั่น ผมยังเชื่อมั่นในคำว่าช้างศึก ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่น้องๆเราเนี่ยในชุดU23จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ด้วยการนะครับ โค่นชนะเจ้าภาพให้ได้ในวันพรุ่งนี้เพื่อจะเข้าชิงชนะเลิศ คู่ชิงเราจะเป็นการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งแข่งในเวลาพร้อมกัน พรุ่งนี้เวลา 20 นาฬิกานะครับ เรายังไม่รู้ว่าเราจะชิงกับใคร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิงชนะเลิศอันดับ 1 หรือจะชิงที่ 3 ก็ไม่รู้นะครับ เพราะผลงานแข่งขันจะมีวันในวันพรุ่งนี้เนี่ย เรามาร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับ ชุดน้องๆของเรานะครับว่า เขาจะสามารถผ่านด่านที่สำคัญที่สุดนี้ได้ไหม เปรียบไปก็เหมือนกับรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ เจอเจ้าภาพขนาดนี้นะ ถ้ามองในมุมมองของผมนะ ผมคิดว่า โอกาสที่ทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้เนี่ย ผมคิดว่านะมันอยู่ที่แท็กติกโค้ชแล้วล่ะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการปลุกกำลังใจเด็กๆในทีมนะ ผมเชื่อศักยภาพฝีเท้านักเตะไทยไม่ได้ด้อยกว่าอินโด ตอนนี้เราตกเป็นรองทางด้านแท็กติก นะครับ ซึ่ง ทีมชาติอินโดนีเซียU23นี่เขามีโค้ชเป็นชาวฮอลแลนด์นะครับ เนเธอร์แลนด์ ของเราเนี่ยใช้โค้ชไทย จะวัดประสิทธิภาพโค้ชวังในวันพรุ่งนี้แหละครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ มันอยู่ที่หัวใจจริงๆ เพราะฝีเท้าเราเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าอินโดนีเซียนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่งของเราเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่พร้อมนะ คือมันเหมือนนักเตะเรามาตำแหน่งไม่ครบอ่ะเหมือนผมพูดในคลิปก่อนอ่ะคลิปที่เราแข่งกับมาเลเมียนมาเสร็จใหม่ๆอ่ะ ผมบอกว่าเราไม่มีกองหน้าตัวเป้าสไตรเกอร์อาชีพ เราไม่มีข้อที่หนึ่งอ่ะ มิดฟิลด์นะครับตัวทำเกมหรือตัวบัญชาเกมแดนกลางเราไม่มี มีเสกสรรราตรีคนเดียวไม่พอครับและเสกสรรไม่ใช่ตัวที่จะยืนแน่นขนาดนั้นนะ และเราไม่มีปีกที่สามารถนะครับทำผลงานได้อย่าง คงเส้นคงวาในระดับสากลไม่สามารถจะ ลากไปสุดเส้นได้ ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงกินตัวได้ดีพอนะครับ ซึ่งพันธมิตรประพันธ์ก็พยายามทำครับ แต่พันธมิตรประพันธ์จะมีปัญหานิดนึงคือไปไม่สุดเส้น แล้วเขาจะชอบล็อกวนเสมอ ล็อกวนแล้วถ้าไปไม่ได้ก็จะส่งกลับหลังนี่แหละคือปัญหาของพันธมิตร ทั้งๆที่จังหวะที่เขาเล่นอยู่ในลีกไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาทะลุทะลวงไปได้ด้วยความมั่นใจ จุดนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจ passion และวิธีคิดกำลังใจครับ ถ้าโค้ชวังแก้จุดนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาวุฒิโพชัยพันธมิตรประพันธ์ถ้าแก้ได้นะสองคนนี้จะเป็นนักเตะที่สามารถเอาพูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้ถ้าพันธมิตรประพันธ์ นะครับ กับธนาวุฒิโพชัย peak ได้เนี่ย เรามีโอกาสชนะอินโด นะครับ เพราะว่าสองคนนี้เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีครับ เพียงแต่ว่ายังมีอาการเกร็งหรือเล่นไม่เต็มร้อย จิตใจยังไม่100%ถ้าทำให้พันธมิตรประพันธ์แล้วก็ ธนาวุฒิโพชัยเนี่ย peak ได้พรุ่งนี้ได้เรื่องครับ มันจะเป็นส่วนหนุนส่วนช่วยยศกรบุรพาและเสกสรรราตรีอย่างมากเลย นะครับ และพลเอกเนี่ยควรถ้าพลเอกลงแต่ครึ่งแรก ผมคิดว่า จะนะครับทำให้เสกสรรราตรีขึ้นแนวรุกได้ดีขึ้น นะครับ มาช่วยทางด้านธนวุฒิโพชัยได้มากขึ้น นะครับจะทำให้นะครับยศกรบูรพามีโอกาสจังหวะดีๆที่จะทำประตูได้ นะครับ จุดนี้ผมยังมองไม่ออกเพราะว่าตัวจบสกอร์ที่เด็ดขาดของเรานะครับแบบอาชีพแบบแคเรนทารันเราไม่มีจริง ยศกรบูรพายิงดีก็จริงครับ แต่ยศกรบูรพาผมดูแล้วนะ เขาเป็นนักเตะกองหน้าที่ไม่ใช่ตัวสไตรเกอร์ในกรอบเขตโทษ นะครับแต่เขาสามารถยิงได้บริเวณนอกกรอบหรือยิงได้บริเวณในกรอบที่เป็นลักษณะที่ ถึงขั้นว่าไม่สม่ำเสมอแต่ก็ยิงได้ จุดนี้แหละครับมันเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สามารถทำสกอร์ได้นะเราก็ต้องอุดให้ดีไม่เขาทำยิงเราได้แต่ถ้าเกิดเจนดาเว่นลงแน่นอนครับวันพรุ่งนี้ของอินโด ถ้าเราอุดได้ถ้าเขาอุดได้ขึ้นมา วันนี้นะครับทีมไทยเราได้ซ้อมลูกโทษจุดโทษด้วยมีโอกาสจะดวลลูกจุดโทษครับวันพรุ่งนี้ นะครับเราจะเพิ่งไปคิดว่าเราจะแพ้เลยครับเหตุการณ์ยังไม่เกิด เราร่วมกันเชียร์U23 เรานะครับให้ชนะหรือเสมอให้ได้เพื่อดวลจุดโทษนะครับวันพรุ่งนี้วัดดวงเข้าไปรอบชิงครับ ชนะเจ้าภาพไม่ง่ายครับ ชนะเจ้าภาพไม่ง่ายโดยเฉพาะเจ้าภาพที่แข็งแกร่งดูแล้วฟอร์มเขาดีกว่าเราด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ง่าย ดังนั้นกำลังใจจึงสำคัญอย่างยิ่งครับสำหรับวันพรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกมละเอียดให้ท่านผู้ฟังที่เคารพฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับผมบอกตรงว่าวันนี้ผม รู้สึกเศร้าใจทั้งวันเลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่สูญเสียนะครับและก็หวังว่าทางกองทัพไทยนะครับทุกเหล่าทัพ นะครับจะปฏิบัติการนะให้มันเหมาะสมกับเรื่องนี้นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับเรากำลังใกล้ที่จะยึดเขาพระวิหารแล้วนะครับ เราสูญเสียไปในเมื่อ เราไม่ยอมรับนะครับศาลโลก นะครับเขาพระวิหารอยู่ บนสันเนินเขาที่เป็นหน้าผาผมขึ้นไปทำตรงนั้น3 เดือนผมรู้ดีครับ อยู่ตรงหน้าผาเลยเขมรอยู่ข้างล่าง ถ้าแบ่งกันตามสันปันน้ำของเรา 100% ครับ และปราสาทหันหน้ามาทาง ประเทศไทยเราด้วย ทางขึ้นปราสาทขึ้นทางเราด้วย ถ้าเกิดว่าการโจมตีเราครั้งนี้เนี่ย นะครับทหารไทยจะขึ้นไปยึดไปเลยก็ได้ เพราะเราไม่ยอมรับ ศาลโลกอยู่แล้ว จุดนี้เราไม่ผิดเพราะเขาทำผิดสัญญาออตตาวามาทุกข้อ นะครับสำหรับกัมพูชานะครับ ก็ติดตามนะครับเหตุการณ์กำลังคุกรุ่นนะครับวันพรุ่งนี้ร่วมให้กำลังใจทีมไทยรุ่นU23ด้วยนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร